และแล้วหนังเรื่องพี่มากของไทยก็ถูกเขมรก๊อปปี้เคลมไปเรียบร้อยอย่าว่าเคลมเลยก๊อปปี้ดีกว่า คือเขาก็ไปสร้างหนังในสไตล์ของเขาแหละ พี่มากเขมร คือเขาไม่มีความคิดอะไรที่เป็นของตัวเองไม่มีความคิดอะไรสร้างสรรค์ ไม่เคยคิดสร้างอะไรเลย คิดเพียงอย่างเดียวคือต้องทำแบบไทยให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ไทยทำเขมรก็ต้องทำตาม แล้วก็ยังบอกว่าตัวเองเป็น original แถมผู้กำกับหนังเรื่อง พี่มากเขมรเนี่ยมันก็ยังปากแซบอีก คือมีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์ว่าก๊อปปี้หนังไทยมาชัดๆไอ้ผู้กำกับคนนี้มันก็บอกว่า ถ้าก๊อปปี้แล้วจะทำไม ใครจะทำไม ดูความปากแซบของมัน คือข้อจริงนะครับ พวกเขมรเนี่ยมันก๊อปปี้หนังไทยไปก๊อปปี้ซีรีส์ไทยก๊อปปี้เพลงไทยไปเนี่ย คือทางฝั่งไทยก็ไม่เคยคิดจะฟ้องร้องลิขสิทธิ์นะ หรือยังไงก็ไม่ทราบก็แล้วแต่ มันก็ยังก๊อปไปเรื่อยๆ แถมที่มันไส้ที่สุดคือไอ้ผู้กำกับหนังคนนี้ มันยังบอกว่าก๊อปแล้วทำไมก๊อปปี้แล้วจะใครจะทำไม ก็ เป็นแบบนี้แหละ ประเทศเขาถึงไม่พัฒนาสักที เพราะว่าไม่มีความคิดอะไรสร้างสรรค์ไม่มีความคิดอะไรเป็นของตัวเองคิดแต่จะก๊อปคิดแต่จะลอกเลียนแบบคนอื่น คือเอาง่ายๆแหละ ทั้งชาตินี้ชาติหน้าก็คงจะก๊อปแต่ไทยแหละ อะไรที่ไทยทำมันก็ทำตาม แล้วก็ ไอ้หนังเรื่องนี้นะผมเชื่อว่า คงจะเจ๊งเหมือนกับหนังแม่นูนนั่นแหละ เจ๊งไม่มีชิ้นดีหรอก แล้วคงไม่มีใครจะ ซื้อไปฉายแน่นอนต่างประเทศก็คงจะไม่สนใจหรอกเพราะเขาก็รู้ว่าหนังเหล่านี้นะมันก๊อปปี้หนังไทยมา คือเขาดูหนังไทยเสร็จหนังพี่มากของไทยนี่ เสร็จแล้ว เขาคงจะรู้แหละว่าพล็อตเรื่องเป็นยังไง แล้วเขาจะไปดูทำไมหนังเขมรเพราะว่ามันมีพล็อตเรื่องคล้ายๆกัน ก็คงฉายได้แต่เขมรแหละ แล้วก็จะมาอ้างว่าทำรายได้10 ล้าน20 ล้านมั่ง ประมาณนี้ แล้วยังมีคอมเมนต์ของเขมรบางคนนะที่ผมเข้าไปดูนะ มันบอกว่าหนังเรื่องนี้ต้องถึงออสการ์โอ้โหความคิดของมัน จะให้ถึงออสการ์ โอ้ เขาก็คงได้แค่ฝันครับฝันลมๆแล้งๆฝันว่าหนังของตัวเองภาพยนตร์ตัวเองเข้าสู่ การชิงรางวัลออสการ์ และคงจะได้รางวัลออสการ์สาขาเคลมแน่นอนถ้าได้ส่งเข้าไปจริงๆสาขาเคลมสาขาก๊อปปี้แน่นอน มันก็ คล้ายๆว่า นี่คือวัฒนธรรมของเขมรคือวัฒนธรรมการก๊อปปี้การเคลม สิ่งไหนที่ไทยทำมันต้องทำสิ่งไหนที่ไทยมีมันต้องมี แต่ในขณะเดียวกันมันไม่เคยมีวัฒนธรรมอะไรเลย ไม่เคยมีวัฒนธรรมเป็นของตนเองเลย แล้วก็คงจะมาอ้างว่ามีสงครามโน่นนี่นั่นก็ว่า กันไปแล้วเพราะว่าเป็นข้ออ้างของเขาประจำ หมดปัญญาครับกับคนจำพวกนี้ สมแล้วที่เขาเรียกว่าเคลมโบเดีย นะครับเคลมโบเดียเคลมไปทั่ว เคลมทุกเรื่องทุกอย่าง ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับ หนังเรื่องพี่มากเขมรเนี่ย จะรุ่งหรือจะร่วงแต่ผมเชื่อว่าร่วงแน่ๆร่วงแบบไม่เป็นท่าอีก เสียดายเงินครับเสียดายเงินที่สร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาน่าจะเอาเงินที่สร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาน่ะ ไปพัฒนาวงการภาพยนตร์ของตัวเองดีกว่า ไปพัฒนาวงการบันเทิงของตัวเองดีกว่าให้มัน เจริญรุ่งเรืองกว่านี้ จะได้ไม่ต้องมาก๊อปปี้มาเคลมของคนอื่นเขาไป